จากแผนยุทธศาสตร์ชาติ 20 ปี สู่นโยบายของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ สู่ยุทธศาสตร์การบริหารจัดการทรัพยากรน้ำ สู่การนำนโยบายกระดาษ A4 มายกมาตรฐานการดำเนินงาน จนเป็น ภารกิจของกรมชลประทาน เกิดเป็นศูนย์ปฏิบัติการน้ำอัจฉริยะ Smart Water Operation Center ที่รวมศูนย์การบูรณาการข้อมูลมาประมวลด้วยความรวดเร็ว ถูกต้องตามหลักวิชาการ และสามารถสั่งการเพื่อปฏิบัติการด้วยบุคลากร เครื่องมือด้านการบริหารจัดการน้ำ เช่น เขื่อน ประตูระบายน้ำ เครื่องจักรเครื่องมือที่มีอยู่ทั่วประเทศได้ตรงเป้าหมายที่วางไว้
ผมเชื่อใจพวกคุณนะ เพราะพวกคุณทำงานเกี่ยวกับน้ำมาตลอด ดำเนินการตามนั้นได้เลย
โดยยึดหลัก FAST ในการทำงานนั่นคือ Fusion Database รวมศูนย์ข้อมูล Accurate Technique ถูกต้องตามหลักวิชาการ Speedy Process กระบวนการทำงานที่รวดเร็ว Targeted Solution บรรลุผลตรงเป้าหมาย
ขณะนี้ทางกรมชลประทานได้จัดหน่วยพิเศษชุดเคลื่อนที่เร็วพร้อมเครื่องสูบน้ำและเครื่องผลักดันน้ำลงพื้นที่เรียบร้อยแล้วครับ
เราเป็นศูนย์กลางข้อมูลเทคโนโลยีและนวัตกรรมด้านการบริหารจัดการน้ำ เป็นศูนย์ปฏิบัติการสำหรับติดตามประมวลสถานการณ์น้ำ วิเคราะห์ พยากรณ์ ตัดสินใจ สั่งการ รวมทั้งการประชาสัมพันธ์ เป็นศูนย์กลางบูรณาการของคณะอนุกรรมการติดตามและวิเคราะห์แนวโน้มสถานการณ์น้ำ และเป็นศูนย์การปฏิบัติการบริหารจัดการน้ำณเวลาจริง ทั้งในสภาวะปกติและสภาวะวิกฤตของประเทศ รวมศูนย์ ถูกต้อง รวดเร็ว ตรงเป้า ศูนย์ปฏิบัติการน้ำอัจฉริยะ Smart Water Operation Center